ครับผมและนี่คือปริมาณน้ำนะครับที่ได้จากการติดชุด อ่าสามแผง สองแรง พันห้าร้อยวัตต์ครับผมปริมาณน้ำก็จะประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับผมจาก JJR โซล่าเซลล์ ครับสาขาเดชอุดม วันนี้ครับเราอยู่กันที่อำเภอตาลสุมครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองครับผมเป็นชุด อ่าพันห้าร้อยวัตต์สองแรงกับแผงสามแผงครับก็ลองเชิญชมได้เลยครับ
ชุดนี้ลูกค้าหย่อนไปทั้งหมด เจ็ดเส้นนะครับ ปริมาณน้ำก็เยอะพอสมควรครับ ใช้เป็นสองแรงสามแผงนะครับ